น้ำลง ขึ้น ขึ้น
โอ้โหใจแข็ง
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ล้างแค้นให้มือขวา เฮียอยู่เลยอยู่เลย ไอ้เร็วช่วยกันเร็ว ช่วยกันเร็วอาจารย์โดนแล้ว อาจารย์โดนแล้วมือขวา อาจารย์ล้างแค้นให้แล้วนะมือขวา โอ้โห สวัสดีครับนานานะครับวันนี้นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube นักตกปลาบ้านๆนะครับนี่ครับสองเสือครับเจอข้อครับตาดีดีครับผม กับวันลมแรงๆนะครับ นี่ครับกำลังหวดกันเลยนะครับปั้นกันก่อนนะครับ กล้วยลำพอกนะครับสดใสเสมอนะครับ ตาแสนครับเสื้อแดงแรงฤทธิ์พิชิตมานะครับ
สวัสดีครับ
ส่วนนู่นนะครับน้าเปรมนะครับมือขวาผมนะครับผม
สวัสดีครับ
มือขวาจะยกซ้ายนะครับ
คืออะไร คืออะไรมือขวายก
นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับไปชมคลิปกันครับไป น้ำลง ขึ้น ขึ้น
โอ้โหใจแข็งชิบหาย
โอ้ย เป็นคนน่าขึ้นอ่ะ ไม่ตีอ่ะรอดูอ่ะ
ใจแข็งชิบหาย
เมื่อกี้มันขึ้นสวยเหมือนปุ่มกดชัตเตอร์ถ่ายคลิปเลยอ่ะ
นี่ดิ เดี๋ยวผมผ่านอ่ะเมื่อกี้ข้อขึ้นพอดี นั่นไงนั่นไงรีบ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 อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหติดบัว
ใจเย็น มือขวา
นี่นี่
มือขวา ลมมันพัดเหยื่ออาจารย์ปิวอ่ะ
เหมือนกันเลย
จุ่ม ไม่เห็นแล้วมือขวา โอ้โหจิบ มือขวาแล้ว จิบแล้ว ใหญ่ว่ะ จิบแล้วว่ะ
สองรอบแล้ว
มีน้ำโหแล้วเนี่ย
ใช่ วิวตีอ่ะอย่างนี้
ติดเบ็ดนะแสน
จิบแล้ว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 
โดน
ตรงนี้
บุ้มเขย่าเขย่ามือขวา
มาแล้วเนี่ยมันจะคิวแล้ว
ร้องเพลงนี้ มันจะกัด น้ำลง
ไปแล้วบอก
ตุน
สวยนะแทนพอดีเลย
เคาะเรียกมัน
ไปนู่นหรอไปนู่นหรอไปนู่นหรอ
อืม
โอ้
อืม อืม รอน้ำลงนี่หรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมันขยับอ่ะ เราโดนบัวนี่หว่า
อุ้ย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  นั่น
น่าโดน น่าโดน
สวยน้ำลงก่อนเร็ว
รอ
แปด
โอ้ ขึ้นที่เดิมเริ่มขับดีนะเอาเลยผมก้มให้ กดแล้ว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 มีอาการมีอาการ
โดน โดน จุ้ม
ไอ้ โอ้ เริ่มมีน้ำหัวแล้วว่ะ เราอะ
บัวติด บัวติด
นู่น ไหนตรงนี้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 แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้นี่นี่นี่ตรงเหยื่อผมอะ
โอ้ยลม
สวยนะแสน นั่นแหละน่าโดนจริง ตรงนั้นแหละเหยื่อพี่ผ่านพอดี
เนาะ เดี๋ยวกระโดด อยู่ไหนละ
เมื่อกี้มันขึ้นในช่องไหนอะที่ผมตีไป
น้ำเลยพุ่ง
แบบมันเตะนะ
เข้าดูอีกไหมเผื่อเรา จะได้ไม่คลาดสายตา ระวังอะไรมือขวา
แสนออกนู่นนู่นออกไปนู่นละ
ไปไหน
นู่น
ไกลไหม
นู่นไง โอ้โหพอดีเลยอุ้ยจิบด้วย
โอ้ ยลม เดี๋ยวอาจารย์ล้างแค้นให้มือขวา
เดี๋ยวอาจารย์ล้างแค้นให้มือขวา
เฮียอยู่เลยอยู่เลย
โดนโดน
ไอ้เร็วคุยกันเร็ว ช่วยกันเลยอาจารย์โดนแล้ว อาจารย์โดนแล้วมือขวา
มีตัวมีตัวนี่เลยก่อน โอ้ยตัวน้อยตัวน้อย อัดมาเลยอัดมาเลยโอ้ตัวแค่นี้เอง
โอ้
โอ้
ดูสภาพหมายก่อน
เด็กน้อยเด็กน้อย
ดูสภาพหมายก่อน โอ้โห
ใหญ่อยู่ ยกเลยไหม
ทะลุไหม
ทะลุทะลุทะลุ
ฮะโอ้โห อาจารย์ล้างแขนให้แล้วนะมือขวา ยกเลยเนาะ หักมาวะเนี่ย อ่ะทดสอบแล้วกัน หักก็ว่ากันไปตามหักเนาะ โอ้โห ไม่หักนะครับผม เหนียวนะครับ เอาเรื่องครับ ใบสารเอทูนะครับ ใช้ดีครับผมไม่ใช่เทสเตอร์นะครับ แต่ผมแนะนำต่อนะครับใช้ดีจริงๆ ไปหาซื้อมาดูครับ
หาซื้อมาใช้ หายแล้ว
นี่ครับ หลังจากล้างแค้นคอกนั้นให้มือขวานะครับเรามาเจออะไรแวบๆอีกนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปดู ซูมเข้าไปดู ฟ้าๆครับผม เดี๋ยวรอดูมันขึ้นก่อนแป๊บนึง ใช่หรือเปล่า
ขึ้นแล้วนะ
โอ้โห
แดงๆเลยเดือดเลยว่ะ
สงสัยจะใช่อ่ะ
ใช่เห็นแดงๆเดือดเลย
ไปลุยกันดีกว่า
มาผมตีแล้ว
กี่เลย
เห็นแล้วบ่ ขึ้นแล้วบ่นั่นไงฟองทิ้งฟองเห็นบ่สายเหยื่อผมอะ ผมตีดักหน้ามันนี่ นั่นไงเห็นไหมนู่นตรงเหยื่อผมผ่านเห็นไหมขึ้นมันเล็กจังวะ นู่นน่ะ
เกมอาร์ตินไม่เห็นจริง
ดู มันไม่เอาอาจารย์
มันไม่เอาอาจารย์
มุดยิงสิมือขวารออะไร
ไม่เห็นไกลๆขึ้นเดือดสวยจังวะมันมาเจอใกล้ๆแม่งไม่
ดี อู้สวยจัง สวย เหมือนปลาช่อนเลยอะตีขึ้นตะลิ่งปล่อยลงปล่อยลง ดี เขาท่าไง ปลาราบ เขาท่าเขาท่า อือหือ โอ้โหเดือดอยู่นู่น
เมื่อกี้ผมตีอ่ะเมื่อกี้ขยับปุ๊บลูกดีเลย เอออย่าดิ้นสิ
โอ้ยดิ้นดีเลียสะเทือนเลยเนาะ
ปลามันแรงดีนะ
ปลาช็อก
เมื่อกี้ลูกดีดติ๊ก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 เลย ตีมาหลายข้อเพิ่งเห็นลูกดี
นี่ครับหลังจากเราเจอคอกนะครับ ก็ ทำการต้อนเข้ามานะครับ ต้อนไปต้อนมาครับ ตอนนี้ครับ พวกเราโดนต้อนแล้วครับ ลมพายุมาแล้วครับโอ้โห มืดตึ๊บมาเลยครับผม ตกแล้วทางนั้นอ่ะ ทางนี้ตกแน่นอนครับผม นี่ครับโอ้โหมืดมาเลย นี่ครับโอ้โห ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว นี่ครับ คอกเล็กๆแบบที่ใครจะหาเจอนะครับ ดูครับผม ลมอย่างแรงเลยครับ สุดยอดจริงๆ น่าแสนเซ็งเลย อาการอย่างนี้เซ็งเลยครับผมอ่ะ
ก็ไม่ได้
เอาง่ายๆไปวันนี้
เปียกอีก
สรุปคลิปง่ายๆสำหรับคลิปนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากครับได้ปลาหนึ่งตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอ็ม ลา FC หน่อยดิ มือขวา สวัสดีครับ